ครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ จีนเมื่อวานนี้ ตัวรองไปบนล่าง <laughs> ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย แม่นมากครับแม่นจัดครับ104เป๊ะเลย นะครับต้องขออภัยสำหรับขาเจาะไอ้ขาลูดเลยกันขาลูดขาเจาะขออภัยครับขาวิ่ง2ตัวบนรอดไปนะครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับ ชอบตามครับไม่ชอบผ่านครับ บอกไว้ล่วงหน้านะครับใครชอบแล้วยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยครับกรณีมีโฆษณาครับ ช่วยดูให้ด้วยนะครับผม เปลี่ยนเสื้อแป๊บ มันไม่ชัดไม่ค่อยแจ่ม อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย จีนเช้า จีนเช้าเด่น4ครับผม14 24 34จีนเช้าออกผล 10:30 นะครับ74 84แล้วก็94ครับผม100 100มัด1ครับ ถ้า4มันจะมาน่าจะมากัน1ผมว่านะครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนภาคเช้านะครับ ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์ครับอยาก take care กดติดตามครับยังไงกรุณาดูเป็นแนวทางเนาะอย่าฝากความหวังไว้กับผมเกินไปครับนะครับ ในเมื่อชอบแล้วตามครับตามแล้วอย่าบ่นนะครับ <laughs> แล้วเจอกันในฮั่งเส็งและก็ไต้หวันนะครับฮั่งเส็งเมื่อวานเจาะเช้าบ่ายนะครับ ไต้หวันก็เจาะนะครับเนาะก็หุ้นไหนเดินเล่นนะครับเพราะว่าอัตราการจ่ายเขาเท่ากันหมดนะเขาไม่ได้ว่า เล่นนิเคอิจ่ายแพงกว่าดาวโจนส์จ่ายแพงกว่านะครับ บางครั้งถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะครับคุณต้องเลือกคุณต้องรู้ว่าควรเล่นที่มันเดินไม่ใช่หุ้นที่รักนะครับ ดูในสถิติอะไรมันเดินก็ไปเล่นนะครับบอกไว้เบื้องต้นนะครับไม่ใช่โอเคมุ่งแต่ดาวมุ่งแต่นิเคอิใช่ไหมแต่หุ้นที่เดินมันมีเหมือนกันนะครับเขาจ่ายเท่ากันนะครับเข้าใจตรงกันเนาะ สวัสดีครับ